สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand ผมในคลิป Deck Battle วันนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Shadow Paladin สาย Mordred อ่า ไม่ใช่ดิ Dragruler Phantom กับ Aqua Force สาย Maelstrom Reverse นะครับผม มาเริ่มกันเลย มา ก็ทั้งสองสายเป็นที่นิยมตอนชุด วี ที สิบห้า นี้ออกมาอย่างมากๆอืมเปลี่ยนหนึ่งใบแล้วกัน
อืมใบหนึ่งใบหนึ่ง
อ่ะชิบงามโอเค มาเป่ายิงชุบ เริ่มเลยพอฟอเริ่มก่อนบรรลัยแล้วครับผมเอา turn จัว ride สุดแกร่งพีจีตี
เข้าเลย
เช็ค stand พลัง ใช้ดอด้วย
เก้าพัน
เจ้าพันด้วยถึง trig สิห้าพันจัวหนึ่ง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเท่าอีกอืม
สิบสี่
เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอเคอ่า skill check ครับ
ตีเฮดเปิดห้าหาเมล
อ่า skill มีไหมมีมีด้วยเป็นกอรี่ Maelstrom ด้วย stand and draw ride อืมโอเคเอาแค่นี้แหละอ่ะตีข้างครับผมสิบสี่เช็ค stand พลังอีกแล้ว stand อีกแล้ว
อืมสแตน
อืม break ride ขึ้นด้วยสิปวดไลท์จิมๆเลย
เก้าพัน
เก้าพันรับครับผมขอหนึ่ง trig ไม่มีอะไร
สิบเอ็ด
ให้หมื่น
สิบหก
สิบหกเข้ามา damage check ห้าพันครับผมสิบสี่
เปิดห้าหาเมลไม่มี
อือฮึ
สิบห้า
ให้หมื่นให้หมื่นอืมให้สับก่อน stand และ draw อืมฟูต้อง ride ก่อนละอย่างนี้ สิบเอ็ดไทดอลครับผม
ห้าพัน
อ่าสิบ สิบแปด vanguard
ไม่กัน
เช็คห้าพันข้างนี้ครับผมตัวหนึ่ง เช็คไม่มีอะไร skill ตัวเริ่ม counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul ถ้า van ต้อง boost ให้ตัวที่ติดชื่อ Blaster แล้วก็ เรียกเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าสองตัวออกมาในสภาพ rest นะครับผม ก็ขอเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกัน เป็นทางไหนดีทางนี้แหละถูกแล้ว skill soul blast หนึ่ง จั่วหนึ่งครับผมของแบ็ควิงจบ turn
บนมือกี่ใบ
สองสี่หกเจ็ดแปด
แปดใบ เข้าโซบวกสามพัน
นั่นให้ไทเราด้วย
สิบเอ็ดวัน
สิบเอ็ด van ตัวนั้นกระโดดได้หนึ่งครั้ง เป็นสิบสองอีกครั้งหนึ่ง เอา ต้องยอมรับ trig ไม่มี trig
สิบสองแวน
สิบสองเอาไปห้าพัน
ลบ
อือฮึ
ไปห้าพัน
เอาไปห้าพัน อืขอหมื่นดิ
ฮะ
ขอหมื่นสิข้างนั้นนะ
ไหน
อ๋อเออใช่มันลดห้าพันอีกเนาะ
อืมลบห้าพัน
อันนี้เท่าไหร่
อืมแวนสิบหก
สิบแปดตีแวนบวกสองพัน แป๊บนึงนะข้างนั้นสิบสอง นั้นสิบสอง เอาเป็น ตัว มิด
สิบสองแวน
สิบสองแวน นี้ อากาศครับ stand ดอ break ride break ride
เออ
skill counter blast หนึ่ง เรียก อ่ะขอเรียกตัวนี้แล้วกัน
อืม
อ่าอย่าเพิ่งสิแต่ไม่ต้องสับทีเนาะถ้าหาทีเดียวเลย ยังไงอันนี้ wave นี้ไม่น่ารอดก็เราก็ตายตัวนี้บวกสามพัน
อืม
อันนี้บวกห้าพัน แล้วก็ skill Dark Ruler ครับยิง โอเค แล้วก็ เอาเป็น คู่นี้อีก skill Dark Ruler ครับยิง แล้วก็ ข้อ หาสี่ บวกอีกสามพัน
อือฮะ
อืมเช็ค คว่ำ ยิง โอเคข้อตัวนี้เท่ากับบวกไปหกพัน
อือฮะ
เป็นหมื่นห้า เป็นหมื่นห้าเนาะอันนี้ cross ride โอเค อันนี้หมื่นห้าสองหมื่นหก van เท่าไหร่วะ มิดสองหมื่นสามหมื่นหนึ่งเนาะ
อ่า
อันนี้ break ride มาเป็นสองสามและยิงไปสามครั้ง
อ่าฮะ
เป็นห้าสามห้าเก้า vanguard ห้าหมื่นเก้า vanguard ครับ
ไม่กล้า
เช็คหนึ่งเช็คสอง ก็จบไปแล้วผมการต่อสู้ระหว่าง Shadow Paladin สาย อ่า Dark Ruler Phantom กับ อ่า Aqua Force สาย Maelstrom Reverse นะครับผมก็ Shadow Paladin จะเห็นในช็อตเสียเปรียบเมื่อกี้คือก็วัดใจเหมือนกันถ้าเขาได้ trigger ทั้งสอง trig นี้ก็เงียบเงียบฉี่เลยเหมือนกันครับผมก็เป็นสาย Dark Ruler จะเป็นสายที่เขาเรียกว่ายิง dam แบบทำลายของเราสองใบเพื่อยิง dam แล้วเมื่อกี้ break ride ด้วยทำให้ตีทะลุได้ห้าหมื่นเก้าเลยแล้วก็ข้างๆก็มีตัวใหม่จาก บี ที สิบห้า ที่ทำให้บวกตามเกรดศูนย์เมื่อกี้เลยถ่ายเกรดศูนย์ออกมาสองใบทำให้มัน boost หมื่นห้านั่นเองเพราะมันบวกไอ้ไม่ถึงหมื่นห้าด้วยจริงๆมันแบบหนึ่งหกหกสิบสามสิ สิบสามเออสิบสี่โดยประมาณ ก็ทำให้ตีค่อนข้างหนักครับผมก็ ถึงยังไงก็เป็นอีก deck หนึ่งที่น่ากลัวแล้วพอฟอสายจริงๆก็น่ากลัวอย่างที่เห็นไปลุมโจมตีตั้งแต่ต้นเกมได้เลยก็ มาโจมตีมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็ทั้งสองสายนี้ก็มีเป็นที่นิยมในช่วงนี้เนาะ ในช่วงนี้ยังเป็นที่นิยมอยู่แต่ว่า
อืม
Aqua Force เจ้าตัว เอฟ ซี ใบนี้อาจจะหายากสักหน่อยนะครับต้องหาจากตัวต่อน้องๆหลายคนถามเดี๋ยวจริงๆเราลง deck profile ที่มีเจ้าตัว เอฟ ซี ศูนย์สองมาให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงให้อีกอันหนึ่งที่ใส่เป็น Maelstrom ล้วนเลยแล้วกันเพื่อแต่ว่ามันจะจะไม่ใส่ทันคอนะเพราะทันคอไม่ติดชื่อทำให้ตัว deck มันค่อนข้างเล่นยากเพราะแค่นี้ก็เล่นยากพออยู่ ในหลายๆช็อตถ้า van ไม่ติดชื่อ Blue Storm ทำให้ไม่สามารถเล่นได้ผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามไม่ชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe ผมและฝากเพจด้วย Vanguard Fight Thailand ผมจะมีคลิป battle ดีอย่างนี้มาให้แน่นอนแล้วก็มีคลิป deck profile ของ deck ที่ต่อสู้นี่แหละไปแน่นอนยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปครับอ่าและสุดท้ายขอขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผมที่เป็นผู้สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการไปวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ